นี่ครับชุดนี้ครับได้มาจากงานประกวดนายร้อยสามพรานครับที่จังหวัดนครปฐมเนาะนี่โอ้โหได้มาชุดหนึ่งนะครับ ก็ไม่เยอะมากแต่ว่ามีทีเด็ดนะนี่หลวงพ่อกวยทันยุคนะครับ มาแล้วก็มีวัดปราสาทมาองค์หนึ่งที่เหลือเป็นหลวงพ่อกวยหมดเลยนะครับอ่ะโอเค องค์นี้องค์แรกเลย นี่ขวานนี้โคตรสวยเลยแห้งๆเลยองค์นี้ องค์นี้ครับเป็นสมเด็จปกโพเนื้อว่านปี15นะ เนื้อว่านพงอาจินดามณีนะครับ นี่ เนื้อว่านพงจินดามณี แล้วดูผิวดิโคตรแห้งเลย สวยนะองค์นี้บอกเลยสวยมาก ถึงยุคแห้งแล้วก็สมบูรณ์ นี่ดูดิ นี่ครับ เนื้อว่านพงจินดามณีนะครับ องค์นี้ลาขึ้นเลยด้วย นี่องค์นี้ครับแบ่งบูชาครับ เอา2,500พระสวยครับ ผมแบ่งส่วนใหญ่ประมาณ2,500ถึง2,700ประมาณนี้ เอา2,500ครับ ไปต่อ เอานี้ดีกว่า นี่เอานี้เอานี้ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ดขึ้นก่อนเลย นี่ทีเด็ดขึ้นก่อนเลยครับ องค์นี้ครับเป็นพระขุนแผนพายคู่ครับ ตัดเดียว พายคู่ นี่คู่ก็คือจะมีสององค์นะครับ แต่ว่าตัดเดียว ตัดแบ่งเป็นองค์เดียว เพื่อจะได้ห้อยง่าย แล้วจะได้ดูสวยงามนะครับ นี่พายคู่จะนิยมกว่าพายเดียวนะ นิยมกว่าแพงกว่าเยอะนะครับ แพงกว่าและนิยมกว่าเยอะนะ และดูมวลสารนะ โอ้โห นี่ครับ โคตรสุดเลย เห็นไหม เห็นไหมครับ นี่เป็นพระเนื้อดินเผาแล้วดูสภาพซะก่อน ดูผิว ดูเนื้อ ดูสายเสก ดูมวลสารหลวงพ่อซะก่อน ทั้งองค์ นี่ เด่นเด่นแล้วถึงยุคครับ แห้งแบบนี้ถึงยุคเลยพี่ นี่ นี่นะ นี่รอยตัดนะ คือพระเป็นรอยตัดออกนะครับ แบ่งเป็นสององค์เนาะ นะ มันก็จะเป็นปกตินะพี่ เพราะว่าเขามาตัดกันเนาะ ตัดแบ่งให้มันดูสวยงามนะ นี่ถือว่าตัดดีนะ บางองค์ตัดนี้เนื้อหายไปครึ่งนี้เลยนะ หรือหักไปเลยก็มี นี้ถือว่าสภาพดีเลย สวยเลย หายากด้วยผมจะบอกให้ นิยมกว่าพายเดียวเยอะนะ พายเดียวผมจะแบ่งอยู่ประมาณ3,500นะครับ อันนี้ก็จะแบ่งอยู่ประมาณ4,500ขึ้น เพราะว่าหายากและเนื้อและนิยม หายากและนิยมด้วย องค์นี้ครับ เอาไวๆผมเอา3,200พอ แบ่งของเด็ดครับ เอา3,200พอรวมส่ง นี่ หายาก แล้วเห็นไหมเนี่ย เป็นเนื้อดินเผาด้วยนะ สีไล่ออกโคตรสวยเลยโอ้ข้างหน้าออกแดงๆ ข้างหลังออกดำๆ นี่ สวยหายากตัวจริง พายคู่ตัดเดียวครับพระขุนแผนยุคต้นพ่อกวย ยุคแรกมวลสารแน่นๆครับ เอาแค่3,200ให้ไวองค์นี้ หายาก นานๆจะมาทีครับแบบนี้ มา นี่เอาตะกรุดก่อนเลยแล้วกัน ได้ตะกรุดมาดอกหนึ่งนะครับ เป็นตะกรุดเชือกไนลอนดำนะครับ ตะกรุดสามกษัตริย์นะ ดอกนี้สามกษัตริย์เลยนะนี่ นี่ครับสามกษัตริย์นะครับ ทองแดงทองระฆังและปีเนียมน้ำหนักเบาเป็นเชือกตะกรุดโทนเชือกลอดนะครับนี่เห็นไหมตะกรุดโทนเชือกลอดสามกษัตริย์ครับนี่ตัวจริงของหลวงพ่อกวยนะ อันนี้ เนี่ยปกติเขาจะเป็นชุดมาแบบนี้นะครับแต่อันเนี้ยเชือกมันขาดเนาะคือเขาใช้บ้างนะครับแล้วก็ขาดเนาะ อันนี้สร้างประมาณปีหนึ่งกว่านะครับปีหนึ่งกว่าสร้างปีหนึ่งกว่า จะมีเชือกเดิมมีท่านประหลัดนะครับเป็นเนื้อประหลอดนะดอกนี้ท่านประหลัดแล้วก็ ตะกรุดตะกรุดแต่ว่าถ้าท่านประหลัดเนี่ยบางคนแยกขายก็เป็นพันแล้วนะหรือหลายๆร้อยแล้วนะแค่ตะประหลัดเนี่ยอันนี้คุณได้ครบชุดเลยแต่เชือกขาดผมแจ้งก่อนเชือกขาดเป็นเรื่องปกติครับบางคนตัดออกเลยแล้วเอาไปห้อยเอาไปเลี่ยมดอกเดียวเลยไปเลี่ยมแล้วห้อย แล้วพกติดตัวเหลือเอาไปเชือกไปทำร้อยเอง แต่ตัวตะกรุดยังโดยรวมแล้วเชือกแน่นนะครับมีรอยตะกรุดจะแบนหน่อยนะเพราะว่าเขาใช้เขาวางเขาอาจจะแบบทับอย่างเงี้ย ทับนะครับมีรอยแบนนะแต่ว่าประกันไม่หักให้ประกันแท้สวยไม่หักให้โอเคไหมแท้เดิมไม่หักให้นี่ไม่หักนะเช็คให้แล้ว สามกษัตริย์หายากนะครับผมส่วนใหญ่ผมจะแบ่งอยู่ดอก 2,700 นะถ้าครบชุดแบบนี้แบ่งอยู่ 3,000 ถ้าตะกรุดไปเปื่อยนะผมจะแบ่งอยู่ 2,700 อันนี้ ดอกนี้ครับ สวยโอ้โหแล้วโคตรเก่าเลย ผมแบ่งไวๆแล้วกันเอาไป 2,300แล้วกันนี่เอาไป 2,300 ตะกรุดนะครับเอาไป 2,300 เน้นไวแล้วกัน ต่อเลยนะครับนี่พิมพ์โบราณ องค์นี้ครับเป็นพระล่วงนั่งพิมพ์โบราณยุคต้นปี 2500 มีลงสื่อเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนี่ มีลงหนังสือนะครับองค์นี้แบ่งบูชาครับเอา 1,700 เดี๋ยวนี้ขายกันประมาณ 1,900 2,000 ถึงประมาณนี้นะครับ 2,500 เต็มที่เป็นพิมพ์เล็กนะสวยเดิมเลยมาขุนแผนบ้างนี่ครับขุนแผนหลังกุมารเนื้อผงพุทธคุณครับได้พุทธคุณครบเลยเมตตาหลังกุมารโชคลาภเงินทองนี่และเนี้ยเก่าถึงยุคเลยเลี่ยมวินเทจนะครับเปิดหน้าเปิดหลังแบบใช้เอาพุทธคุณเห็นไหม นี่ให้ดูเนื้อว่าเก่านะครับเป็นพระขุนแผนเนื้อผงพุทธคุณยุคต้นๆของหลวงพ่อกวยนะครับแล้วดูเนื้อดิเห็นไหมโคตรสุดเลย นี่องค์นี้มันจะแบ่งอยู่สวยๆผมแบ่งอยู่ประมาณ 3,500 นะครับองค์นี้เอาไวๆเอา 2,700 พอ แบ่งไวๆใครอยากได้พุทธคุณแรงๆขุนแผนแรงๆครับเมตตาด้วยโชคลาภด้วยนี่เลยเอา 2,700 สมเด็จสายลุงหลังศิวลีเนื้อผงน้ำมันครับหลังศิวลีปั๊มจมนะ นี่ อันนี้ครับหลวงพ่อกวยเสกหลวงพ่อค่อมเป็นคนสร้างนะครับหลวงพ่อค่อมไผ่หลวงหัวสร้างนะแต่เราหลวงพ่อกวยเป็นคนเสก หลวงพ่อกวยเป็นคนเสกนะครับนี่ อันนี้หายากพอสมควรนะเพราะคนเอาไปใช้กันเพราะว่าร่างปั๊มจมศิวลีแบบเนี้ยถ้าเป็นออกวัดโฆสิตารามอะ เล่นเป็นแสนนะโดยเฉพาะไม่มียามอะ เล่นหลักแสนเลยนะ ปั๊มจมแบบเนี้ยที่ว่าไม่มียามนะครับเล่นหลักแสนเลยเนื้อผงน้ำมันเนี่ยปี 15นี่แหละ นี่ แต่อันเนี้ยเป็นพ่อขอมสร้างถ้าพ่อกวยไปเสกนะครับ ใช้โอ้โหไม่ต้องใช้แทนครับพ่อกวยไปเสกใช้ได้เลยครับเดิมๆเลยดูผิวนะองค์นี้เดิมสวยเลยดู นี่ องค์นี้ครับแบ่งบูชาครับเอาไวๆปกติมันจะแบ่งอยู่ประมาณ 3,000 นะครับประมาณ 3,000 3,500 ประมาณนี้องค์นี้เอาไป 2,300 พอนี่ สภาพสวยเดิมครับสมบูรณ์นะเอา 2,300 อ่ะก็มีต่อนะครับวิดีโอที่2ก็อย่าลืมนะครับกดตรงรูปหรือชื่อผมนะครับไปดูชุดต่อนะครับ ก็วิดีโอมันได้แค่นี้นะครับก็ เดี๋ยวผมอัดเป็นวิดีโอที่2เนาะลงให้ต่อชุดที่ยังไม่ได้พูดไปในวิดีโอนี้นะก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยก็ที่มีแจกต้นไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับ โอเคครับวันนี้ใครมาชมจนจบนะครับขอบคุณมากและวันนี้สวัสดีครับ